ตอนนี้เชียงใหม่นับเป็นอีกจังหวัดที่เขากำลังพยายามจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำเกษตรกรรมมาสู่การปลูกพืชแบบอินทรีย์นะครับ ซึ่งในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาก็เริ่มเห็นทิศทางที่ชัดเจนขึ้นในทุกอำเภอแล้วนะครับ คือเป้าหมายของพวกเขาไม่เพียงแต่ต้องทำให้ผู้บริโภคมีความปลอดภัย แล้วก็เกษตรกรต้องอยู่ได้อย่างยั่งยืนเท่านั้นนะครับ แต่วันหนึ่งที่นี่จะต้องเป็นเมืองหลวงของเกษตรอินทรีย์ให้ได้ครับ
ดอกชมจันทร์เป็นหนึ่งในพืชผักอินทรีย์ 174 ชนิด ที่ปลูกหมุนเวียนในสวนเพลินจิตริมธารในอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่
ระยะปรับเปลี่ยนเพราะว่าเรามีการปลูกไม้ผลด้วย
กว่า 4 ปีแล้วที่ปณิธาน ทองดอนอ่ำ
เพื่อ
ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ เปลี่ยนพื้นที่ปลูกไม้ประดับมาเป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์แบบเต็มรูปแบบ หวังสร้างแหล่งอาหารปลอดภัยให้แก่ครอบครัวและผู้บริโภค
คือตนเองเป็นลูกเกษตรกร พ่อก็เสียชีวิตจากการใช้สารเคมี พ่อและแม่สามีก็เสียชีวิตด้วยสารเคมีเหมือนกัน เราก็เลย ตระหนักคิด การหาอาหาร มาบริโภค รวมนึกถึง ชนรุ่นหลังอย่างเช่นลูกของเราอะค่ะว่า ลูกของเราควรจะได้รับอาหารที่สะอาด แล้วก็ คนรอบข้างก็ควรจะได้รับอาหารที่สะอาดเหมือนเรา
ไม่เฉพาะแปลงปลูกที่เป็นต้นน้ำ ฟาร์มแห่งนี้ยังเป็นกลางน้ำ ทำหน้าที่รวบรวมผักของเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ส่งให้คู่ค้าในภาคกลาง ส่วนบทบาทปลายน้ำคือร้านขายผักที่ลูกค้าสามารถเลือกซื้อผักภายในร้าน หรือจะเลือกตัดด้วยตนเองจากแปลงผักยกแคร่ รวมทั้งเตรียมเปิดพื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับผู้รักสุขภาพ นี่เป็นหนึ่งในเครือข่ายเกษตรกรของสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนเชียงใหม่ ที่พยายามผลักดันให้เชียงใหม่เป็นเมืองหลวงของเกษตรอินทรีย์ โดยปัญหาปุ๋ยเคมีและสารเคมีเกษตรที่มีราคาแพงตั้งแต่ต้นปี ถือเป็นปัจจัยทำให้เกษตรกรสนใจปรับเปลี่ยนมาทำเกษตรอินทรีย์มากขึ้น
พอเขาหันมาทำเกษตรอินทรีย์สิ่งหนึ่งที่เป็นผลกระทบกับเขาก็คือผลผลิตมันตกต่ำลงนะครับฉะนั้นเราต้องยอมรับในแต้มต่อตรงนี้ว่าราคาผลผลิตเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะสูงกว่าราคาผลผลิตเกษตรเคมีทั่วไปนะครับแล้วก็ต้องพยายามสร้างการรับรู้ให้มากขึ้นนะครับฉะนั้น กลุ่มเกษตรกรที่ทำอินทรีย์เนี่ยเราพยายามอยากจะสร้างการรับรู้ให้กับสังคมวงกว้างว่ามีกลุ่มเกษตรกรเหล่านี้พร้อมที่จะทำเรื่องแบบนี้ให้เกิดขึ้นในเชียงใหม่
โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับ พี่น้องเกษตรกร ที่ทางหน่วยงานรัฐบาลจะสามารถนำสินค้าหรือนำผลผลิต หรือนำผลิตภัณฑ์ที่เป็นกลุ่ม อินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นชีวภาพชีวพันธุ์ มาส่งเสริมมาสนับสนุนให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มากขึ้น ซึ่งโดยภาพรวมมันจะตอบโจทย์ กับยุทธศาสตร์ใหญ่ของประเทศ ว่าด้วยการขับเคลื่อนเกษตรกรรมยั่งยืน
ปัจจุบันสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนเชียงใหม่มีแปลงเกษตรอินทรีย์ที่ได้รับการรับรองเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดจาก 80 รายในปีแรกเพิ่มเป็น 160 รายในปีที่ 2 และ 200 รายในปีที่ 3 ส่วนในปีนี้กำลังขับเคลื่อนสู่ระดับอำเภอและตำบล ล่าสุดเปิดตลาดผักผลไม้อินทรีย์จากทุกอำเภอที่บริเวณมอสเปซพื้นที่ตลาดนัดและกิจกรรมของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อเป็นแหล่งกระจายผลผลิตและพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับผู้ผลิตและผู้บริโภค พยุงศักดิ์ ศรีวิชัย ไทย PBS รายงาน